สวัสดีค่ะ มาฟังข้อความจากไพ่กันนะคะ ข้อความจากคนที่เงียบหายไป อยากบอกอะไรคุณ คนที่เงียบหายไปจากการติดต่อสื่อสาร คนที่บล็อกคุณ หรือคนที่เงียบไปโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรให้คุณฟัง เขาอยากบอกอะไรคุณ ไปฟังกันค่ะ คลิปนี้ทำแบบแรนดอมนะคะ พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมด แต่ถ้าเป็นข้อความที่คุณจำเป็นต้องรู้ ลองหยุดฟังค่ะ คนที่เงียบหายไป อยากบอกอะไรคุณ สามถ้วย สี่ดาบ หกไม้ หกถ้วย ไม่ว่าเขาจะเงียบหายไป ด้วยเหตุผลอะไร ตอนนี้คนที่เงียบหายไป หรือหายไปจากการติดต่อสื่อสาร กำลังคิดถึงคุณอยู่ กำลังคิดว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อย่างไร ทุกๆความทรงจำที่เขากับคุณเคยมีร่วมกัน เขายังจำมันได้ดี และเขา สำนึกผิด ที่เขาไม่ได้อธิบาย หรือเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับคุณแบบไม่อธิบาย แบบหายไปเลย เขาสำนึกผิดและเขาเสียใจ สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือ ความนิ่งเฉย การนิ่งเฉย เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนมากกว่านี้ได้ ถึงเวลาเขาจะกลับมาอธิบายเหตุผลทั้งหมดให้คุณฟัง สรุปอีกหนึ่งใบนะคะ เขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ 3 เดือนไม่เกิน 6 เดือน เขาจะติดต่อกลับมา แต่สถานะความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะเปลี่ยนไป ขอให้คุณโชคดีนะคะ